สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ 30 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีก เอฟเอคัพอังกฤษแบล็คเบิร์นโรเวอร์สชนะเร็กแฮม 4-1 ลีกลาลีกาสเปนเกตาเฟชนะกรานาดา 2-0 ลีกกัลโช่เซเรียอาซาลานิตาน่าแพ้ให้กับโรม่า 1-2 ลีกเดอร์ฝรั่งเศสบอกโดชนะอองเช่ 1-0 ลีกซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกส คู่แรกครับเอสเตรล่าแพ้ให้กับเบนฟิก้า 1-4 คู่ที่ 2 สปอร์ติ้งลิสบอนชนะคาซาเปีย 8-0 ลีกซุปเปอร์ลีกตุรกี คู่แรกครับเคเซริสปอร์เสมอกับทางด้านอันไตยาสปอร์ 1-1 คู่สุดท้ายกาลาตาซารายชนะกาเซียนเต็ป 2-1 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับอาร์เซนอล คู่ที่ 2 ลูตันทาวน์พบกับไบรตัน คู่ที่ 3 ฟูแล่มพบกับเอเวอร์ตัน คู่ที่ 4 คริสตัลพาเลซพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่ที่ 5 แอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิล ศึกต่อมาเป็นของลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับสวอนซีซิตี้ คู่ที่ 2 โคเวนซีซิตี้พบกับบริสตอลซิตี้ ศึกต่อมาเป็นของลีกเดเอฟเบโพคาลเยอรมันซังเปาลีพบกับดัสเซลดอร์ฟ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์ คู่แรกครับลิฟวิงสตันพบกับรอสเคาน์ตี้ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับอเบอร์ดีนพบกับดันดีเอฟซี ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ